สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อน
จ้า จ้าปันจุดม
มือนำแหม
จ้าปันจุดม
กินผักกะถิน
ยิงปากกาดิงดาบ
กินผักกะถินครับ กินกับ กินกับหยัง กินกับป่น
กินจะปัน
กับป่นปลาทู
บะบะจุนจุปะจู
ป่นปลาทู
ปันปะจู
อือกินกับป่นปลาทู
มามีวันนั้น
อืมกินกับป่นปลาทูครับ เอากัน กินกับป่นปลาทูครับ This one no no this one don't play.
อุวันดี
เอา one this one no no good for my first ลูก
อืม
ไปบายบายท่านผู้ชมก่อน
ไปไปจะจันผู้ชม
พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ
อุนดา
พ้อกันใหม่
บอจะมา
บอกดีๆพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ
บอุนดา
พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ
บอุนดา
บอกดีๆ โชคดีเด้อครับ
โอเคดอ
บ๊ายบาย
บายบาย.